กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้สนับสนุนโดยนะฮะยาสีฟัน G Herb นะฮะตัวนี้ใช้ดีนะฮะพี่เต๋าใช้จริงโดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่จะไม่เชื่อก็เลยบอกทีมงานบอกว่าถ้าไม่ให้ฉันใช้ฉันจะพูดไม่ได้
อืม อ่า
ก็เลยเอาไปใช้ใช้นิดเดียวไม่ต้องใช้เยอะห้ามใช้เยอะนะห้ามใช้เยอะให้ใช้นิดเดียวนะ
ปรากฏว่า เออ
แล้วก็แปรงพี่เต๋าใช้แปรงสีฟันที่มันเป็นแบตเตอรี่อ่ะแปรง
ครับ อ่า
เชื่อไหมว่าเหมือนการทำเข้าไปหาคุณทันตแพทย์เลยอ่ะ
อ่า
ฟองเนี่ยก็ไม่ได้เยอะนะฮะฟองก็จะกลางๆแต่ว่าความสะอาดเนี่ยเกินร้อย
ครับ อืม
นะฮะปัญหาคราบเหลืองคราบหินปูนพี่เต๋ามีเยอะ
อืม
หินปูนโดนไปเสร็จปั๊บเนี่ยหินปูนไม่มาอีกเลย
อืม
ไม่มาอีกเลยเราจะสัมผัสได้เมื่อเราลิ้นไปถูในฟัน
ครับ
ถ้าฟันเราสกปรกเนี่ยลิ้นมันจะเป็นตัวบอกเลยว่าไม่ไหวแล้ว
อืม
แล้วมันก็จะเกิดกลิ่นปากแต่ตัวนี้ไม่เลยค่ะแปรงตอนเช้าอยู่ได้ถึง
อืม
3-4 ทุ่ม
ครับ
จริงๆแปรงตอนเช้าพี่ยอมรับนะครับบางวันเนี่ยพี่แปรงตอนเช้าแล้วพี่ก็นอนเลย เพราะมีความรู้สึกมันยังสะอาดอยู่อ่ะ
อ่า
มันยังเย็นอยู่กับเหงือกอยู่เลยอ่ะ
อ่า
นะฮะและที่สำคัญเนี่ยพี่ไปดูมาราคาของยาสีฟันที่ขายกันในห้างสรรพสินค้าชั้นนำประเทศไทย
แพงไหม
ราคาเกือบ200กันหมดแต่ว่าใช้แล้วอ่ะฉันบอกเลยว่า
เออ ยังไง
ราคาคุย
เออ
ฉันกล้าพูดตัวนี้ราคานะฮะ1กล่อง120กรัมราคาเท่าไหร่ฮะ
ครับ 230 บาทครับและวันนี้เรามีโปรโมชั่นด้วยนะฮะเผื่ออยากจะซื้อไปแจกนะครับคนที่เรารักอยากให้สุขภาพฟันดีแบบนี้กับ
ฮะ
G Herb นี่เลยครับซื้อ5หลอดนะฮะในราคาพิเศษเพียง 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะครับส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนนะครับใครสนใจโทรได้เลยนะครับเบอร์นี้ครับ0957184624
ฮะ
หรือที่ LINE แอดสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยกับ G Herb ครับ
มากันที่ข่าวบันเทิงต่อครับ
คุณผู้ชมครับเพจดังในการแฉหนึ่งหนุ่มแก๊งเพื่อนบนเรือนะครับควงหญิงไม่ซ้ำเลยออกมาแฉพฤติกรรมนะฮะบนเรือสปีดโบ๊ทอ้างว่าเป็นหนึ่งในแก๊งสปีดโบ๊ทนะฮะอารมณ์ร้ายชอบกดขี่เคยใช้ปืน ตบหน้ากรรมการต่างชาติในสนามแข่งรถพาผู้หญิงไปสนามแข่งไม่ซ้ำหน้า
อืม
มีคนวงในสังคมรถแข่งนะส่งข้อมูลเกี่ยวกับอุปนิสัยบุคคลหนึ่งในแก๊งของเรือสปีดโบ๊ทนะฮะฝากมาเลยบอกว่านี่หนึ่ง เป็นคนที่อารมณ์ร้าย
ฮะ
นะฮะคนในวงการรถเนี่ยเขารู้กันดีไม่มีใครอยากจะอยู่ใกล้
ค่ะ ค่ะ
เคยเอาปืนตบหน้ากรรมการต่างชาติที่ตัดสินว่าเขาแพ้
ค่ะ ค่ะ
แต่ใครก็ทำอะไรเขาไม่ได้เพราะเอาผู้ใหญ่มาช่วยเคลียร์
ค่ะ อืม
2ครับนะฮะเป็นคนที่ดิ้นรนที่จะอยู่ในวงการไฮโซให้คนยอมรับคนคนนี้หน้ามือหลังมือคนละเรื่องครับข่มขู่บ้าอำนาจเสียหน้าไม่ได้ 3 ใครได้เข้าทีมเนี่ยโดนกดขี่หมดมีน้อยครับเพราะไม่มีใครอยากจะยุ่งกับเขา
เออ
และอีกคนหนึ่งบอกที่ภรรยาเขาบอกว่าเป็นสามีที่ดีไปสนามแข่งพาสาวไปไม่เคยพาไปซ้ำหน้าเลยเนี่ยที่มาข้อมูลคนในวงการเนี่ย เขารู้กันทั้งนั้นนะจ๊ะ
ฉันรู้แล้วว่าใคร
ผมก็รู้
ใครเขียนซิ
ฮะ
เขียนซิ
อ่ะแม่เขียนก่อน
มึงเขียนก่อน
นี่อีนี่่
ใช
อุ้ยเห็นไหมเมื่อกี้นะไม่เห็นเนาะ
ไม่เห็น
อย่าไปตัดภาพแคบนะจะโดน
ไม่เห็น
กันแหละ
คนนี้แหละ
เรียกเขาว่านี่นะแม่ นี่นะ
อืม
รอบนี้ก็จะเหมือนกันรอบนี้ก็จะนี่
อื มไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
นั่นแหละนะครับ
เดี๋ยวมึงโดนรวบ
<laughs> อ่ะเรื่องนี้นะครับ
กูขี้เกียจไปซื้อข้าวผัดให้มึง
<laughs> แหมไปด้วยกันละจ้ะนะฮะพี่ณวัฒน์ครับเอามาพูดเหมือนกันนะฮะพี่ณวัฒน์เปิดชื่อคนที่ทำให้คดีแตงโมชัดเจนขึ้นนะครับเพราะว่าพี่ณวัฒน์เองเนี่ยก็ได้คงได้เสพข่าวเหมือนกับเราเนี่ยแหละครับ
เขาโทรมาหาพี่
ก็จะบอกว่าวอนช่วยกันแชร์แล้วก็ส่งเรื่องนี้เนี่ยไปถึงนะครับท่านพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขหน่อยนะครับโดยมีข้อความแบบนี้ว่าช่วยกันแชร์แล้วก็ส่งเสียงให้ถึงท่านพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขครับอยากให้ท่านเนี่ยลงมาดูแลเกี่ยวกับเรื่องของคดีน้องแตงโมด้วยตัวของท่านเองโดยตรงครับเพราะจะได้ข้อเท็จจริงชัดเจนแบบรวดเร็วและก็ไม่ต้องเกรงใจใคร
ค่ะ
ผมว่าท่านมีฝีมือและก็ทำได้
ค่ะ
และทุกคนก็รอชมตอนจบของละครน้ำเน่าเรื่องนี้กันอยู่
ค่ะ
ด้วยความเคารพและขอบพระคุณท่านล่วงหน้าครับ
ค่ะ เออนะคะ
ส่งถึงผบ.ตร.เลยเนาะ
นะคะนี่เขาบอกว่าอดีตแฟนอย่างแตงนะฮะแตงปรมัตถ์ใช่ไหม
ครับ
เขาบอกว่านี่เลยผมจะช่วยโม เหนือฟ้ายังมีฟ้า
ครับ
แสดงว่า เส้นทับเส้นแล้วมึง
แม่รู้ใช่ไหมว่า
รู้ รู้เขารู้กันหมด
แล้วเขาว่านี่จะมาช่วยจริงไหมแม่
ไม่เขาไม่ยุ่ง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 
ไม่แต่ว่า
ไม่ยุ่งเขาไม่ยุ่ง เขาไม่ยุ่ง
เนี่ย เขาไอ้นี่อยู่นะ เนี่ย เหรอ
ไม่ยุ่ง เธอเชื่อฉัน
โอเคก็จบไม่ยุ่งก็คือไม่ยุ่งแค่ถามไงอันนี้ถามเฉยๆเพราะวงในเขาก็พูดกันมา
เขาไม่ยุ่งเขาไม่ยุ่ง เขาไม่ยุ่งเขาไม่ยุ่งไม่ยุ่ง ไม่ เขาไม่ยุ่ง
นะครับ
นะคะ
ไปดูคุณเต้ดีกว่าครับคุณเต้นะฮะปิยรัตน์นะบอกว่าเดือดเลยกสทช.ระงับออกอากาศรายการ Face to Face Thailand นะฮะก็คือบอกว่าเนี่ยพอออกอากาศไปก็เสียงเรียกคือฮาไม่น้อยสำหรับรายการ Face to Face Thailand นะครับแม่ได้ดูเปล่าเรื่อง
ไม่ยังไม่ได้ดูเลยค่ะของเต้
ล่าสุดเนี่ยคุณเต้เนี่ยก็บิ๊กบอสรายการได้เป็นการโพสต์ข้อความผ่าน IG นะครับนี่เลยบอกว่าผ่านเต้กันตนาบอกว่ารายการ Face to Face Thailand ถูกระงับออกอากาศตั้งแต่เสาร์ที่ 5 มีนาคมนี้เป็นต้นไปจึงเรียนมาเพื่อให้ทราบและขอขอบคุณที่ติดตามครับ
อืม
เพราะว่าเขาบอกว่าให้ผลแบบนี้ว่ารายการผิดขนบธรรมเนียมประเพณีไทย
ฮะ
และห้ามมีเรื่องศัลยกรรมบนเวทีบนทีวีนะครับ
อ่าฮะ อ๋อเหรอแต่เมืองนอกเขาทำกันนะ
ไป ทำไม ตอนนี้เมืองไทยเนาะนี่เขาก็พูดอยู่ว่าผิดขนบธรรมเนียมประเพณีไทยนี่เนาะไม่ได้ประเพณีสากล
เมืองไทยห้ามเหรอ โอ้ แล้วคนไทยทำศัลยกรรมกันสนั่นหวั่นไหวเนี่ยนะ
ทำบนเวทีบนทีวีไม่ได้จะไปพูดเวทีทำไมวะนี่
เหรอ อ๋อเหรอ
ห้ามเห็นบนทีวี
อันนี้พูดในฐานะที่เราดูรายการเมืองนอกนะฮะเขามีรายการชื่อ The Swan The Swan เอยอะไรรายการหลายรายการแต่เมื่อประมาณ 7-8 ปีที่แล้วนะ รายการศัลยกรรมที่ว่าเปลี่ยนโฉมคนเนี่ยมันเมื่อ 7-8 ปีที่แล้ว แต่ว่า ก็ได้รับความนิยมในระดับหนึ่ง
มันทำแบบสดๆเลยเหรอ
เขาก็ไปเลือกคนที่แบบโหแบบโหเลยอะแล้วก็มาเปลี่ยน
แล้ว แล้วรายการนี้มันทำไม่โดนนะ
อะไรนะ
เนี่ย
มันทำใน YouTube หรือว่าทำในรายการทีวี
อันเนี้ย
เขาไปทำเนี่ย เขาทำใน มันต้องดูด้วยว่า เขาเอาภาพผ่าตัดออกหรือเปล่า
อะไร อมยังไม่ได้ดูของคุณเต้นะ
เดี๋ยวพี่ก็ไม่ได้ดูเพราะว่าถ้าเกิดเป็นภาพผ่าตัดเขาห้ามออก
<laughs> ยังไม่ได้ดูนะ ไม่รู้
ภาพผ่าตัดภาพกำลังเลาะภาพอะไรอย่างเงี้ยเขาห้ามออก
เออ นั่นแหละ นะ อันนี้น่าจะมีมั้ง
เพราะว่ามันสร้างความหวาดเสียว
อ่านี่ไงเขาเดี๋ยวได้พูดว่าห้ามมีเรื่องศัลยกรรมบนทีวีนี่ไงแสดงว่าไปเห็นหรือเปล่า
ก็มันมีเขามีข้อห้ามว่าห้ามเป็นภาพกำลังเปิดหน้าเปิดหนังผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าเซ็นเซอร์เขาก็ไม่ให้ออกเขาไม่ใช่เพราะว่ามันทำให้คนจินตนาการ
ไม่ เซ็นเซอร์ไม่ได้ ก็ไม่ให้เพราะมันเป็นภาพความรุนแรงและน่ากลัวอ๋อ
เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าและมันคงอาจจะไม่ได้มีแค่ช็อตเดียว
อะไรถ้าแบบทำมาเสร็จแล้วหน้าบวมพันหน้าอยู่อะเป็นมัมมี่อะ
อันนี้ไม่มีปัญหา แต่ต้องไม่เห็นตอนผ่าตัด
โอเค ตามนั้น
ให้ เห็นเป็นภาพอื่นไปแต่ว่ากลับมาอีกทีก็คือมีผ้าพันหน้าแล้วอะได้
เออเข้าใจ ก็มี before after แล้วแหละ
เออ
โอเค
นะฮะแล้วก็แล้วมันเปลี่ยนแปลงยังไงอะไรอย่างเงี้ยน่าจะได้แต่ว่า
แต่ถ้าอันเนี้ยไม่มีนะถ้าที่บอกว่าอันเนี้ยคือเขาไอ้นี่หมดเลยไม่มีผ่าตัด
ใช่เขาเซ็นเซอร์ไปแล้วไง
เพราะแสดงว่าคุณ รายการคุณเต้อาจจะนี่หรือเปล่า
แต่ถ้าเกิดสมมุติไปเข้าเขียงกำลังเจาะเข็มอยู่แล้วก็มีพยาบาลมีหมอแล้วหมอเดินเข้ามา
วาย เออ
แล้วหมอก็วางยาสลบฉีดนั่นฉีดจิ้มนู่นจิ้มนี่แล้วก็เชาะเชาะหรือกระแทกกระแทกทุบทุบอย่างเงี้ยแล้วก็งัดขึ้นมาอย่างเงี้ยอันเนี้ยไม่ได้อันเนี้ยไม่ได้
เรียลลิตี้เลยเหรอ <laughs> ขนลุก เออ
เพราะว่าที่ต่างประเทศเนี่ยที่รายการที่มันพี่เต๋าเคยดูเมื่อหลายสิบปีที่แล้วอ่ะ
อืม
เขาก็เอาแค่เข้าไปแล้วก็เซ็นเซอร์เป็นเบลอ
อืม แล้วก็ตัดภาพเลยฟึ้ง
แล้ว ก็เป็นไฟแล้วคุณหมอก็ล้อมรอบเห็นแค่ตรงนั้นแต่ไม่ได้เห็นในการเลาะการเชาะการอะไร
อืม พอ เออ
แล้วเขาก็ตัดมาอีกทีหนึ่งกี่ชั่วโมงผ่านไปแล้วก็เข็นรถเข็นออกมา
อ่า
แต่เขาไม่ได้เห็นว่าเราต้องผ่ายังไงเย็บยังไงตัดปากยังไงอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
แต่ยังไม่ได้ดูรายการคุณเต้แต่ว่า
แต่ก็ยังไม่ได้เห็นนะคะยังไม่พี่ยังไม่ได้เห็น
เขาเรียกว่าอะไรนะรายการเนี้ย
แต่มันมีกฎของกสทช.อยู่
รายการเนี้ยมันจะมีคอนเซ็ปต์นะแม่ความสวยจะไม่ใช่ความลับอีกต่อไปแสดงว่าออกเปิดหมดเลยเปิดหมดเลยหรือเปล่า
ก็มันต้องเห็นต้องเห็น
เขาก็บอกว่าในทีวีอ่ะไม่ได้ออกก็
ไม่ต้อง
ช่างมันไปทำในออนไลน์ดีกว่า
ในฟรีทีวีหรอกพี่จะบอกอะไรให้
อืม
ในออนไลน์ก็ไม่ได้ค่ะ
ใช่เหรอ
ออนไลน์ก็ไม่ได้ตอนนี้หลังไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ใช่เหรอ
ใช่ไม่ได้แล้ว ในลงในพี่ฉันทำรายการไอเนี้ย รายการศัลยกรรมสมัยก่อนอะช่องหนึ่งอะแต่มันก็ไม่ใช่ศัลยกรรมผ่าตัดไงมันเป็นการฉีดโบท็อกซ์อย่างเงี้ย
อืมอืม อืม เออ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 
การฉีดฟิลเลอร์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ยังต้องไม่ให้เห็นมากเลยอะ
อืม
เพราะบางทีฉีดไปแล้วลูกค้าเลือดไหลอย่างเงี้ย
แหว
เออ บางคนโดนเข็มเขาไม่มีเลือดเขาไม่ออกไงแต่บางคนเขาโดนนิดนึงเลือดเขาไหลหลักๆอ่ะมันแต่ละคนเอาโอมแต่ละคนร่างกายไม่เหมือนกันนะ
เออ โอ้โห ใช่ใช่เข้าใจรู้ไง
ร่างกายมนุษย์ไม่เหมือนกันนะ
เลือดคนเรามันเหนือต่างกัน
แล้วมันเคยมีรายการที่อาร์เจนตินาเมื่อหลายสิบปีก่อนที่ก็คือ ผ่าตัดดูดไขมันอ่ะ
อืม
แล้วก็ดูดให้นางงามอดีตนางงามคนหนึ่งอ่ะประกวดวิดีโอกับพี่ป๊อปอ่ะ
อืม อืม
แล้วตายคารายการอ่ะ
อุ้ย
ช็อกตายอ่ะเขาวิสัญญีแล้วเยนนี่แพ้ยาวิสัญญีช็อกตายอาร์เจนติมิสอาร์เจนตินา 1994น่าจะเป็นรายการสด
แล้วเป็นราย การสดหรือเทป โอ้โห
เขาทำการรายการนี่แหละแล้วก็ดูดไขมัน
โศกนาฏกรรมจัด
มันจะเกิดที่บราซิลด้วยแล้วก็อาร์เจนตินาด้วยก็คือหมายความว่าอ่ะดูดดูดดูดอยู่แล้วเขาวิสัญญีกันเลยค่ะเขาก็คือใช้ยาสลบอ่ะ
ครับ มันก็จะต้อง
แล้วพอเสร็จปั๊บเนี่ยพอดูดไปเสร็จปั๊บเนี่ยคงจะดูดไปในปริมาณที่เยอะมากอ่ะ
ฉีดเลยเนาะ เออร่างกายเราไม่ไหว
แล้วร่างกายมันช็อกพอมันช็อกเสร็จทีนี้ก็ต้องบายพาสเลย
เออ
แล้วเขาก็ตายในรายการ เขาก็เลยงดออกอากาศ
เออโอเคโอเคโอเค
มันอันตรายไง
เดี๋ยวต้องไปดูแล้วล่ะว่า Face to Face เป็นยังไง
ดูด ไขมันเนี่ยนะพี่จะบอกอะไรให้นะ เขามีปริมาณในการดูดในแต่ละครั้งนะไม่ใช่มาถึงจะดูดดูดดูดจะดูดจะให้หมดก็ไม่ใช่ไม่ใช่นะฮะ
ก็คุณเต้เขาเคยพูดว่ารายการเนี้ยอุ้มเห็นอยู่เขาบอกว่าจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นรายการ Reality Makeover รายการแรกของประเทศไทยอ่ะ
ต้องระวัง
เออเป็นยังไงล่ะรายการแรกของประเทศไทยออกเทปเดียว
ต้องระวัง ต้องระวัง
ไปเลยก็ต้องจะออกกูเล่นงานเลย ทำงานเก่งเหลือเกินนะฮะ
มันคงมีคนร้องเรียนไปไง
มันก็ต้องมีอยู่แล้วแหละ
มีคนร้องเรียนไป
ก็ดูสิความสวยจะไม่ใช่ความลับอีกต่อไปแถมบอกว่าเป็น Reality Makeover รายแรกของไทยแสดงว่าคงจะทำแหละแต่เซ็นเซอร์ไง
เต้เนี่ยเต้เขาเป็นคนที่ชอบดูรายการฝรั่ง
ก็เข้าใจหัวเขาไปแบบไปสากลแล้วไง
ไปฝรั่งแล้วเวลาดูรายการฝรั่งแล้วมันถึงใจไง
เออ อืม
มันถึงใจเขาก็อยากจะให้คนไทยได้เห็นแบบเอ้ยฝรั่งเขาทำอย่างนี้นะอ่ะคนไทย
เออไทยก็มีได้อ่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยคนผลิตเนี่ยจินตนาการมันไม่หยุดอยู่แล้วคนผลิตรายการหรือ
ขนลุก พูดถึงแล้วขนลุก
creative producer เนี่ยไอ้หัวเรื่องพวกนี้มันมากันหมดแล้วล่ะ
เออมาหมดเลย
แต่บ้านเรามันมีคำว่ากฎหมายไง
อืม
เรามีหน่วยงานภาครัฐก็คือกสทชไง
มีการตรวจสอบ
มันมีการร้องเรียนมันมีอะไรหลายๆอย่างเข้าไปไง
เออ ครับ อืม
มันก็เลยทำให้รายการก็ไม่ได้ออกอากาศแล้ว
ครับไม่ได้ออกอากาศทีวีแต่ว่า
ยูทูบก็ไม่ได้
เดี๋ยวลงต้องไปดูอ่ะออนไลน์เขาต้องหาทางได้เหรอแม่มันเป็นไปไม่ได้หรอก
ไม่ได้ มึงอย่าเถียงกู
อ่ะเดี๋ยวก็ต้องรอดูกันต่อไป
มึงอย่าเถียงกู รายการที่ฉันทำก็ยังโดนเลย
โอเค เดี๋ยวรอดูไป
ขนาดเมื่อก่อนอาจารย์ของอาจารย์ดรเซปิงได้ปะ ที่เมื่อก่อนแกลงใน
ได้
YouTube อ่ะ
อืม
ตอนนี้ก็ไม่เห็นแล้วเห็นไหม
อืม
แต่ของแกคุยพูดคุยแล้วก็ให้กำลังใจ
อืม
แล้วก็พาแนะนำไปให้ทำศัลยกรรม
อืม
และกลับมาอีกทีคือสวยแล้วไง
อืม อืม
พันผ้าแล้วทำแล้วนอนพักผ่อนแล้วไง
อืม อืมอืม
อันนั้นเขายังออกได้แต่ถ้า
อืม
เนื้อเฉือหนังนี่ไม่ได้ทุบกระโหลกทุบกระดูกนี่ไม่ได้ต้องระวัง
อืม อืม อืมโอเค
เพราะคนไทยเราบางทีเราชอบดูนะ
ครับ
แต่บางคนเขากลัว นะครับแต่พวกเราชอบดู
ครับ
นะคะอ่ะหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว หมดแล้ว
อ่ะคุณผู้ชมฝากไว้ด้วยนะยาสีฟัน G Herb นะฮะพี่เต๋าบอกเลยไปเดินดูมาแล้วไอ้ที่บอกว่ากำจัดคราบบุหรี่ชากาแฟ ราคา200ก็มีแตะ200ก็มีแต่เคยใช้มาหมดแล้วไม่รู้ไม่ได้เรื่อง
ครับ อืม
นะคะดิฉันกล้าพูดนะคะ ดิฉันกล้าพูดเลยที่บอกกำจัดกลิ่นปาก 100% กูใช้แล้วหินปูนกูขึ้นกลิ่นปากไม่มีแต่หินปูนกูขึ้นนะคะแล้วก็คราบพลักขึ้นนะคะแต่กลิ่นปากไม่มีเรื่องจริงคือกำจัดกลิ่นปากอย่างเดียวแต่ฟันกูไม่สะอาดแต่ตัวนี้เนี่ยมันครบหมดนะคุณผู้ชม
อืม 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 ครบเลยครับ
ราคาพร้อมโปรเท่าไหร่ฮะ
วันนี้กล่องละนะฮะ230 บาทครับแล้วมีโปรโมชั่นด้วยครับซื้อ 5 หลอดนะครับในราคาพิเศษเพียง 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นส่งฟรีด้วยนะครับใครสนใจโทรเลยเบอร์นี้ครับ 0957184624 LINE แอดสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาได้หน้าจอได้เลยกับยาสีฟันจีเฮิร์บครับ
เวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้เนาะ
พรุ่งนี้ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ